วัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายของก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการปราศัยนะครับ นี่คือน้ำพริกจากทะลุฟ้า นี่คือสินค้าจากทะลุฟ้า นี่คือเสื้อจากทะลุฟ้า กราบ ฝากบอกว่าอุดหนุนสินค้าทะลุฟ้าด้วยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือของผมและทางขวามือของพี่น้องทุกท่านครับปรบมือให้กับสินค้าทะลุฟ้าอีกสักครั้งครับ ผมมาที่นี่ เพื่อยืนยัน ว่าการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง ผมยืนตรงนี้เพื่อที่จะพูดว่าเราจะปฏิรูปเท่านั้นไม่ใช่ล้มล้างการปกครองอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาหลอกลวง ผมมายืนตรงนี้ เพื่อที่จะตอบโต้ว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง ผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ว่า หลายๆท่านคงได้เห็นได้อ่าน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วคงได้เหตุผล ที่รู้สึกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลย ก็ใช่ครับศาลรัฐธรรมนูญเขาไม่มีเหตุผลเขาเลยตัดสินว่าการปฏิรูปสถาบันนั่นคือการล้มล้างการปกครองยังไงล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง การให้เหตุผลที่ไม่เหมาะสม การบอกว่าข้อเสนอบางข้อ จะนำไปสู่การล้มล้างระบอบการปกครอง การบอกว่าการยกเลิกแก้ไขมาตรา 6 ในรัฐธรรมนูญ การบอกว่าการยกเลิกมาตรา 112 นั้นนำไปสู่ความกระด้างกระเดื่องของประชาชน ทำให้ประชาชนไม่สักการะ บูชาสถาบันกษัตริย์อย่างที่ควรจะเป็น ผมก็ต้องขอกราบเรียนว่าการที่คนหนึ่งคนจะเคารพใครไม่เคารพใคร เขาไม่ได้ดูที่ข้อบังคับ เขาไม่ได้ดูที่การเอากระบอกปืนมาจ่อที่ปาก แต่เขาดูเหตุผลว่ามันควรจะเคารพหรือไม่เคารพ การบอกว่าการยกเลิก 112 จะนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นใหญ่ซึ่งมันก็จริง แต่มันควรจะเป็นจริงตั้งแต่ปัจจุบันไม่ใช่ในอนาคตเพราะนี่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่สมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาเอามา บอกต่างๆนานา ว่ายกเลิกหมวดนั้นยกเลิกมาตรานี้ จะทำให้กระด่างกระเดื่อง บอกมาต่างๆนานา ว่าการยึดถือประเพณีดีงาม เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติมาโดยตลอด แต่ผมต้องกล่าวอย่างนี้ครับ ประเพณีอันดีงามของเรา นั่นก็คือสิ่งที่เราเคารพในประชาธิปไตยไม่ใช่สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประเพณีอันดีงามของเรา นั่นก็คือ การที่คนเคารพคนเท่ากับคนไม่ใช่ไปก้มกราบก้มไหว้ใคร แล้วการแสดงความคิดเห็น ในที่สาธารณะ ของสถาบันกษัตริย์ แล้วบอกว่าเป็นประเพณีอันดีงามแบบนี้ก็ไม่ใช่ครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะการแสดงความคิดเห็นของกษัตริย์ จำเป็นที่จะต้องให้รัฐมนตรีรับรู้ ว่าจะพูดอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการฝักใฝ่พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง เพราะไม่งั้น จะมีรัฐธรรมนูญมาทำไมที่บอกว่ากษัตริย์นั้นอยู่เหนือการเมืองทุกวันนี้พูดตรงไปตรงมาดูก็รู้ว่าฝักใฝ่พวกใด พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ท่านปรบมือสนุกสนุกไม่เป็นไร แต่ผมโดนหมายโดนคดี แต่ผมก็อยากได้ตังฝากอุดหนุนสินค้าทะลุฟ้าทางด้านนั้นด้วยนะครับ การเชื่อมโยงของศาลรัฐธรรมนูญนั้นไปไกลกว่าที่เราคิดนะครับ ทำอย่างกับว่าประชาชนนั้นมีอำนาจมากเกินกว่าที่จะล้มล้างการปกครองได้ ทำอย่างกับว่าประชาชนนั้นตั้งตนขึ้นมาเอาปืนไปจ่อหัวแล้วจะยึดอำนาจเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาสิงห์ประชาชนเป็นคนนะโว้ยไม่ใช่กบฏ เราทำอะไรเราทำเป็นขั้นเป็นตอน ให้ยื่นรายชื่อเราก็รวบรวมรายชื่อไปยื่น ให้ทำแบบนั้นเราก็ทำแบบนั้น ไม่ใช่บอกทำแบบนั้นแล้วมาทำแบบนี้เราไม่ทำนะครับพ่อแม่พี่น้องมันไม่ใช่ผู้มีอารยะอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอกไว้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ผมมายืนตรงนี้ เพื่อที่จะยืนไว้ผมมายืนตรงนี้ เพื่อที่จะยืนยันว่า ราชประสงค์ก็ยังเป็นราชประสงค์ ราชประสงค์ก็ยังเป็นเส้นทางการต่อสู้ของเราจนปัจจุบัน ผมมาตรงนี้เพื่อที่จะยืนยันว่า หยาดเหงื่อของประชาชน เลือดของคนเสื้อแดง และเพื่อนที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำจะต้องไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน เราทุกคนมายืนยันว่า อำนาจนี้เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ เราไม่สามารถฝันถึงวันที่งดงามได้เลย ในขณะที่เพื่อนเรายังถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำ เราไม่สามารถ ที่จะมองเห็นท้องฟ้าสีทองได้เลย ถ้าพวกเขายังอยู่ในเรือนจำ แต่เราจะเห็นฝั่งฝันของประชาธิปไตยได้ เมื่อมีพวกท่านทุกคนอยู่ท่ามกลางการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหน้าถนนเส้นสายแห่งนี้ เรายังมีฝั่งฝัน ว่าวันหนึ่งเราจะเดินไปข้างหน้าแล้วเราจะจับมือไปสู่ชัยชนะด้วยกันโดยไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียว ผมมาที่นี่ ถามว่ากลัวไหมใจลึกๆก็คงตอบว่ากลัว แต่ถามว่าอยากเปลี่ยนแปลงมันจะกลัวได้อย่างไรมันก็ต้องสู้สิวะ สิทธิและเสรีภาพ อยู่ที่ตัวเรา กฎหมายต่างๆเป็นของประชาชนการจะยกเลิกแก้ไข ก็ต้องเป็นฉันทามติของประชาชน ในอดีตมาตรา 112 มีการปรับอัตราโทษให้สูงขึ้นนั่นก็เป็นฉันทามติของชนชั้นนำแต่ปัจจุบันประชาชนลงฉันทามติแล้วว่าไม่เอามาตรา 112 ดังนั้นฝากเรียนไปถึงพรรคต่างๆที่นั่งอยู่ในสภา การเสนอรายชื่อของประชาชนไป ออกมาแสดงจุดยืนโปรดทำตามจุดยืน และต่อไปนี้ประชาชนจะแสดงจุดยืนโดยเลือกพรรคการเมืองที่สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้น และประชาชนจะแสดงจุดยืนอีกเช่นเคยว่า เราไม่เอาการแก้ไขแต่เราจะเอาการยกเลิก ระบอบทรราชระบอบทรราชระบอบอำมาตย์หรือระบอบอะไรต่างๆก็ไม่เอาต้องเอาระบอบประชาธิปไตยที่มีอำนาจประชาชนเป็นใหญ่เท่านั้น ลืม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ บนเส้นทางการต่อสู้ อุปสรรคมีไม่น้อย บนเส้นทางการต่อสู้บนสังเวียนสนามการเมืองแห่งครั้งนี้ เราเหน็ดเหนื่อยกันมามาก ก็ไม่เป็นไรไป เพราะกำลังใจของเรานั่นคือตัวเราเอง ตราบใดที่ท่านยังไม่ท้อแท้ ตราบใดที่ท่านยังมีฝัน นั่นแสดงว่าท่านยังต้องการประชาธิปไตยและท่านยังไม่เหนื่อยล้าครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวพวกท่านเองครับ การต่อสู้ไม่ได้จะจบในวันนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยาวนานไปถึง10 ปี 20 ปี ยังไงการเปลี่ยนแปลงได้เลยผ่านมาถึงแล้ว สายลมแห่งความหวังพัดมาที่แห่งนี้แล้ว สายลมนั้นอาจไม่เยือกเย็น สายลมนั้นอาจเป็นสายลมแห่งความเจ็บปวด แต่ไม่เป็นไร เพราะสายลมแห่งปัจจุบันคือสายลมที่เราสามารถพูดความจริงได้อย่างตรงไปตรงมาบนเวทีสาธารณชน อย่าคิดว่าเราไม่ได้อะไร ไม่ว่าเราจะได้อะไร หรือเราจะไม่มีอะไร พ่อแม่พี่น้องมีสิ่งที่มีค่าที่สุดอยู่กับตัวแล้ว นั่นก็คือจิตวิญญาณของประชาธิปไตย พ่อแม่พี่น้อง สามารถส่งเสียง จากดินไปถึงฟ้าได้ นั่นก็ว่านับเร็วแล้วกับประเทศที่อยู่ในกาลาแห่งนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมไม่ขออะไรมาก ขอแค่ว่า ให้ยึดหลักสิทธิเสรีภาพในตัวเอง อย่าไปหวาดกลัวการคุกคามใดๆจากมัน เพราะการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐก็ทำได้เพียงแค่นั้น การกดขี่ เราทุกคนนั้น สามารถพังทลายมันได้ ถ้าเรายังมีหัวใจที่เป็นประชาธิปไตย ถ้าเรายังยึดหลัก การต่อสู้ โดยที่ว่าประเทศไทยจะต้องมีฟ้าสีทอง นั่นแสดงว่ามันไม่สามารถทำอะไรให้เราหวาดกลัวได้แล้วครับ หลายๆปีที่ผ่านมานี้ ประเทศไทย กลับเดินหน้า จากประชาชน อย่างแท้จริง ทั่วโลกต่างให้การจับตามองการชุมนุมของแม่พี่น้องทุกท่านนับว่าประสบผลความสำเร็จแล้วนะครับ อย่าคิดว่าไม่ได้อะไร เพราะการที่ไทยไม่ได้เข้าร่วมการประชุม นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เสียงของประชาชนที่ส่ง เสียงของประชาชนที่ส่งไปว่าประเทศไทยมีผู้นำเป็นเผด็จการนั้นมันสำเร็จทั่วโลกแล้ว หนักแน่นต่อไป เพราะดินอย่างเราตะโกนบอกฟ้าบอกดินได้แล้วว่าประชาชนนั้นเป็นใหญ่ในแผ่นดิน หนักแน่นต่อไป เพราะดินอย่างเราสามารถบอกฟ้าได้แล้วว่าอีกไม่นานดินจะกระชากฟ้าลงมา หนักแน่นต่อไปเพราะตอนนี้ ลงชื่อยกเลิกมาตรา 112 ได้มากกว่า 200,000 รายชื่อแล้ว หนักแน่นต่อไปเพราะอีกไม่นานกฎหมายนี้จะต้องยกเลิกอย่างแน่นอน แล้ววันไหนที่ชัยชนะมาอยู่ฝั่งประชาชนเราจะคิดบินให้เบ็ดเสร็จตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องที่มาทำกับทุกคนในขบวนการประชาธิปไตย ให้รู้ไว้เถิด ว่าท้องฟ้าที่สีทองแล้ว อีกไม่นานจะปกคลุมทั่วแผ่นดินไทย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ขอให้พวกท่าน จงยืนหยัดในถนนแห่งการต่อสู้ต่อไป อย่าลืมนะครับ ว่ายังมีเพื่อนเราอีกมากมายอยู่ในเรือนจำจงจดจำเขาไว้ อย่าได้ลืมเลือนรายชื่อของเขา ไม่ว่าจะใครต่างๆก็ตามขอให้จดจำเขาไว้ในฐานะนักสู้ประชาธิปไตยของประเทศไทยที่โดนอำมาตยาธิปไตยมันกดขี่ พวกเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ขอ เสียงตบมือให้กับปูน